สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆชั้นป ห้า นะคะ เจอกันอีกแล้วในช่วงบ่ายวันนี้นะคะ เราก็ยังคงอยู่ในเรื่องของการบวกลบเศษส่วนเหมือนเดิม เรื่องนี้ต้องเด็กๆต้องพยายามทำให้ถูกทุกอย่างเลยทำให้คล่องเลยนะคะ เพราะว่าเรื่องนี้สำคัญมากๆเลย นะคะ มันก็จะต่อยอดไปเรียนในเรื่องอื่นๆด้วยอีกเยอะแยะเลยนะคะอ่ะสำหรับวันนี้ เราจะมาบวกลบเศษส่วนแบบที่ อ่าแบบใหม่ๆกันบ้าง ก็ไม่เชิงกับใหม่หรอก ก็คุณครูก็จะพลิกแพลงโจทย์ไปเรื่อยๆให้เด็กๆได้ลองฝึกนะคะอ่ะมาดูตัวอย่างเลยดีกว่า เราจะได้ไม่เสียเวลา ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะจำนวนเต็มสองเศษอ่าขอโทษค่ะจำนวนเต็มสองลบเศษเก้าส่วนสิบนะคะ เวลาเราทำโจทย์ลักษณะนี้อ่า วิธีทำเดี๋ยวขอเขียนวิธีทำก่อนนะคะอ่ะลอกโจทย์ อันดับแรกเลย ลอกโจทย์ก่อนจำนวนเต็มสองลบเศษเก้าส่วนสิบ พอลอกโจทย์เสร็จปุ๊บ เด็กๆคุณครูเคยบอกแล้วนะคะปตอนป สี่ เคยบอกเรียบร้อยแล้วว่าจำนวนทุกจำนวนเนี่ยเขามีส่วนนะ อย่างตัวนี้เลขสองเขาไม่ใส่ส่วนข้างล่างไม่มีให้เราก็จริง แต่เรารู้เองโดยอัตโนมัติเลยว่าส่วนของเขาคือเลขอะไรคะลูก ตอบพร้อมกัน หนึ่ง สอง สาม ส่วนของเขาคือเลขหนึ่งโอเคไหมคะ ดังนั้นคุณครูอาจจะใส่เลขหนึ่งไว้อย่างนี้ก็ได้ เพื่อให้เราไม่ลืมว่าอ๋อเนี่ยคือส่วนของหนึ่งนะใส่ไปเลย ดังนั้นการจะลบเศษส่วนได้ตัวส่วนจะต้องเท่ากัน ดังนั้นเราก็สังเกตเลย งั้นเราจะต้องทำหนึ่งให้ไปเป็นสิบใช่ไหมคะทำหนึ่งไปเป็นสิบแปลว่าต้องหาจำนวนมาคูณหนึ่ง เพื่อให้กลายเป็นสิบอะไร คูณหนึ่งก็ได้ตัวนั้นใช่ไหมคะ ดังนั้นคุณครูก็รู้เลยว่าเศษสองส่วนหนึ่งเลขที่จะคูณหนึ่งแล้วได้สิบก็คือเลขสิบใช่ไหมคะ โอเค เอาสิบมาคูณทั้งเศษและส่วนเราจะได้แบบนี้ จากนั้นแปะลงไปด้วยลบและแปะลงไปด้วยเศษเก้าส่วนสิบอันนี้ลอกแปะไว้ห้ามลืมนะคะ ไม่ใช่ว่าเอามาแค่วงเล็บก้อนนี้ไม่ได้นะ ต้องเอาลบเศษเก้าส่วนสิบใส่มาด้วยนะ บรรทัดหนึ่งทุกคนเข้าใจนะคะ ครูไม่ได้ทำอะไรแค่เพิ่มอ่าส่วนหนึ่งและคูณสิบเข้าไปเพื่อให้ตัวส่วนเท่ากันจะได้ลบกันได้ ต่อมาคิดค่าในวงเล็บออกมา ข้างบนคูณกันสองคูณสิบได้ยี่สิบข้างล่างคูณกันหนึ่งคูณสิบได้สิบ โอเคไหมคะ ลบเศษเก้าส่วนสิบลอกลงมาเหมือนเดิม จากนั้นสังเกตว่าส่วนเป็นยังไงกันแล้วคะ เท่ากันแล้วจับตัวเศษลบกันได้เลย ด้านบนยี่สิบลบเก้าเหลือเท่าไหร่เอ่ย สิบเอ็ดด้านล่างส่วนยังคงเดิม ดังนั้นข้อนี้ เวลาตอบเนี่ยหนูยังตอบไม่ได้นะ เพราะว่าเขาเป็นเศษอะไรคะ ตอบให้ชื่นใจหน่อยเร็วป ห้า แบบนี้เขาเรียกว่าเศษเศษส่วนอะไรคะ เศษส่วนเกินหนูเวลาตอบต้องปรับแบบนี้ให้ไปเป็นจำนวนคละโดยการท่องสูตรคูณแม่สิบก็คือสิบหารนั่นแหละสิบคูณอะไรได้สิบเอ็ดก็คือสิบ หนึ่งเป็นสิบ สิบกับสิบเอ็ดลบลบกันเหลือหนึ่งใช่ไหมคะเป็นเศษอยู่ด้านบนแล้วก็ส่วนคงเดิมอยู่ข้างล่างดังนั้นข้อนี้ตอบอ่าขอโทษค่ะอ่าคุณครูไม่ทันสังเกตว่าไม่เห็นตอบจำนวนเต็มหนึ่งเศษหนึ่งส่วนสิบโอเคไหมคะเสร็จแล้วค่ะข้อนี้แต่บางคนบอกว่าเอ๊ะจากค่านี้มันเปลี่ยนยังไงจำไม่ได้มันก็คือถ้าหนูท่องแบบคุณครูไม่ได้เนี่ยหนูไปตั้งหารก็ได้ค่ะลูกอ่ะตัวตั้งคือสิบเอ็ดอยู่ข้างในค่านี้นะสิบเอ็ดอยู่ข้างในสิบอยู่ด้านนอกสิบคูณอะไรได้ใกล้เคียงสิบเอ็ดก็คือสิบคูณหนึ่งเป็นสิบจับลบกันเหลือหนึ่งเป็นเศษเศษหนึ่งเศษหนึ่งก็คือหนึ่งตัวนี้ค่ะที่อยู่ด้านบนคำตอบก็คืออยู่ข้างหน้าตัวส่วนเลขสิบเนี้ยก็คือส่วนเดิมของเขานะคะโอเคไหมคะอ่าแต่จริงหนูท่องสูตรคูณแม่สิบเลยก็ได้ค่ะสิบ หนึ่งเป็นสิบ สิบกับสิบเอ็ดลบกันเหลือหนึ่งส่วนคงเดิมอย่างนี้เลยก็ได้ฝึกไว้นะทำให้มันเร็วๆคล่องๆต่อมาตัวอย่างต่อมานะคะครูเริ่มเขียนเลยวิธีทำตัวอย่างนี้จะเป็นลักษณะของจำนวนคละไปลบด้วยเศษเกินเห็นไหมคะสิบสองส่วนสิบคือเศษเกินเวลาจะทำคือเขียนโจทย์ก่อนลอกโจทย์เศษหกเศษหนึ่งส่วนห้าลบด้วยเศษสิบสองส่วนสิบเท่ากับอ่าอันดับแรกเปลี่ยนจำนวนคละให้ไปเป็นเศษเกินโดยการใช้หน้ามาคูณล่างแล้วไปบวกกับบนหกคูณห้า หก ห้า สามสิบบวกหนึ่งเป็นสามสิบเอ็ดส่วนคือเลขห้านะคะแปะด้วยลบสิบสองส่วนสิบอ่ะบรรทัดนี้ผ่านนะคะผ่านไหมคะลูกผ่านนะบรรทัดนี้คือการไม่ได้ทำอะไรเลยค่ะปรับจำนวนคละเป็นเศษเกินเฉยๆต่อมาเราจะต้องทำห้าให้กลายเป็นสิบโดยการหาจำนวนนับมาคูณกับห้าเลขอะไรคูณห้าเราได้สิบคะนั่นก็คือเลขสองใช่ไหมคะดังนั้นคุณครูก็เอาสองเข้าไปคูณทั้งเศษและส่วนแบบนี้เลยนะคะจากนั้นแปะด้วยลบสิบสองส่วนสิบห้ามเอามาแต่วงเล็บนะตัวท้ายลบสิบสองส่วนสิบก็ต้องใส่มาต่อมาคิดวงเล็บเลยค่ะสามสิบเอ็ดคูณสองก็คือสามสิบเอ็ดบวกสามสิบเอ็ดนั่นแหละได้เท่าไหร่เอ่ยหกสิบสองถูกไหมคะส่วนด้วยห้าคูณสองเป็นสิบแปะมาอีกเหมือนเดิมคือลบสิบสองส่วนสิบค่ะจากนั้นเอาหกสิบสองไปลบสิบสอง สองลบสองเหลือศูนย์ หกลบหนึ่งเหลือห้าเหลือห้าสิบส่วนยังคงเดิมคือสิบอ่าทีนี้เห็นไหมคะจากที่เราเรียนไปเมื่อเช้าการทำเศษส่วนอย่างต่ำเด็กๆเดาซิมันลงท้ายด้วยศูนย์กับศูนย์หนูจะใช้เลขอะไรมาหารทั้งเศษและส่วน คุณครูก็รู้เลยต้องใช้แม่สิบดีกว่าจะได้เร็วสิบคูณอะไรได้ห้าสิบ ก็คือสิบห้าเป็นห้าสิบ สิบคูณอะไรได้สิบก็คือสิบ หนึ่ง สิบใช่ไหมคะคำตอบคือ ห้าส่วนหนึ่งแต่หนึ่งอ่ะถ้าเป็นส่วนเขาจะไม่นิยมเขียนดังนั้นข้อนี้ตอบห้าถ้วนๆเลยค่ะโอเคไหมคะอ่าตอบห้าแค่นี้เลยอ่ะดูภาพรวม เอดูภาพรวมเห็นไหมนะนี่นะคะตัวอย่าง โอเคค่ะเดี๋ยวคุณครูจะฝากแบบฝึกหัดไว้ในไลน์เหมือนเดิมนะคะตั้งใจทำแล้วก็ทำมาให้ถูกต้องนะคะเศษส่วนเขียนให้เว้นบรรทัดด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ